ลิปนี่ต้องสวยแน่ๆเลยอ่ะ
โอ๊ย เออ
นี่แกเดินยังไงของแกไม่มีตาหรือไงอีโง่
ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ
ที่มันเยปอ ตั้งสมัยเรียนมหาลัยนี่
นา ไม่ได้เจอกันตั้งนานเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม
สบายดีแล้วนี่มาทำอะไรอ่ะ แกมาสมัครงานบริษัทนี้เหรอ แกก็เรียนจบไปตั้งนานแล้วนะแกยังไม่มีงานทำอีกเหรอ อย่างว่าเหรอเนาะสมัยเรียนแกเรียนไม่เก่งนี่ คนไม่มีความสามารถอย่างแกใครเขาจะรับเข้าไปทำงานล่ะ แล้วดูสภาพสิเนี่ย สมัยเรียนจนยังไงตอนนี้ก็จนเหมือนเดิมเลยอะ ให้ฉันฝากงานให้เอาไหมล่ะ สามีฉันเนี่ยเป็นถึงผู้จัดการของบริษัทนี้ ฉันคุยให้แกได้นะ
ขอบใจมากนะนา ฉันขอตัวก่อนนะฉันรีบแน่
เดี๋ยวสิ แกจะรีบไปไหนล่ะจะไปสมัครงานทั้งที มันก็ต้องให้ดูสวยหน่อยสิ ดูสิเนี่ยฉันว่าปากแกซีดไปนะ เดี๋ยวฉันช่วยเติมให้นะ
อ๋อไม่เป็นไร
เอาเอานะ อืมสวยมากเลยโอ้โห สวย โชคดีนะฉันไปละ ที่รัก เมื่อกี้ฉันเจอเพื่อนเก่าสมัยเรียนฉันด้วยมันจะมาสมัครงานที่นี่คุณอย่าไปรับมันเชียวนะอีเนี่ยบ้านมันจนความสามารถก็ไม่มีแถมนิสัยก็ไม่ดีด้วย
ครับบอส
คุณไทม์ ขึ้นมาพบผมที่ห้องหน่อย
ได้ครับบอส เดี๋ยวผมต้องขึ้นไปพบบอสอ่ะคุณรอผมที่นี่ก่อนนะ
ตกใจทำไมหรอ ฉันบอกเธอแล้วไงว่าแฟนฉันน่ะเป็นผู้จัดการอยู่ที่บริษัทนี้ เน่ เธอต้องทำตัวดีๆกับฉันไว้นะเผื่อฉันจะได้คุยกับแฟนฉันให้รับเธอเข้าทำงาน ไปเอาน้ำให้ฉันหน่อยสิ
ข้าวตาไร่ชาวนา กินกับน้ำพริกยิ่งอร่อย อื้อหือ อร่อย
ดีมาก มาใกล้ๆฉันหน่อยสิ ไปชงกาแฟให้ฉันแก้วนึงสิ
แล้วทำไมฉันต้องทำตามที่เธอบอกด้วย
เพราะถ้าเธอไม่ทำตามที่ฉันบอก ฉันก็จะบอกแฟนฉันไม่ให้รับเธอเข้าทำงานไง
นี่เธอคิดว่าเธอเป็นใครมีอำนาจมากขนาดนั้นเลยเหรอ
ทามอีนี่มันตบฉันน่ะ
เธอบอกว่าเมื่อกี้ฉันตบเธอใช่ไหม ได้ นี่แหละที่เขาเรียกว่าตบจริง
ทามคุณต้องจัดการอีนี่ให้ฉันนะ
คุณทาม ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
เขาเป็นภรรยาผมเองครับ ผมต้องขอโทษบอสแล้วก็คุณปอด้วยนะครับ ที่ภรรยาของผมเข้ามาสร้างความวุ่นวายในบริษัทนะครับ
ทามคุณไปขอโทษมันทำไมอ่ะคุณต้องปกป้องฉันสิ โอ๊ย ทามนี่นี่คุณตบฉันทำไม
นี่คุณปอ เป็นน้องสาวของบอส แล้วเขาก็เป็นเจ้านายผมด้วย
ตกใจทำไม เธออย่าคิดนะว่าแฟนเธอเป็นผู้จัดการแล้วเธอจะมีอำนาจบาตรใหญ่เที่ยวดูถูกใครต่อใครก็ได้ เธอเป็นแค่คนนอกเธอไม่ใช่พนักงานในบริษัทเธอไม่มีสิทธิ์เข้ามาในบริษัทด้วยซ้ำ เธอกลางผิดที่แล้วล่ะนะ
คุณทาม ที่นี่มันบริษัทไม่ใช่ห้างสรรพสินค้า ที่จะได้พาเมียมาเดินเล่น พาเมียคุณออกไปจากบริษัทของผม รวมถึงคุณด้วย ผมไล่คุณออก
โอ้โหแทน
ผมโดนไล่ออกเพราะคุณคนเดียวเนี่ย คุณมันตัวซวย
แล้วฉันจะรู้ไหมล่ะว่าฉันคือน้องสาวของบริษัทอะ
อย่าหลงว่ามีดีแล้วดูถูกดูแคลนคนอื่น วันหนึ่งเขาอาจยืนสูงกว่าเรา โดยที่เราคาดไม่ถึง
น้องไปกราบน้องสาวเขาเนี่ย
ฉันไม่รู้อะฉันผิดเหรอ
ทีหลังพูดจาให้มันใช้หัวคิดบ้าง ถามจริงใช้หัวข้างล่างหรือหัวข้างบนวะ ในสมองเนี่ยคิดอะไรอยู่
เจน พี่กลับมาแล้วนะ
กลับมาก็ดี เซ็นใบหย่าให้หน่อยสิ
หมายความว่ายังไง
เรื่องของเรามันไปต่อไม่ได้แล้ว เจนไม่ได้รู้สึกอะไรกับพี่แล้ว เราจบกันแค่นี้
จบกันแค่นี้ คำสัญญาที่เจนให้กับพี่ ตอนที่เราแต่งงานกัน ว่าเราจะไม่มีวันทิ้งกันไปไหน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เจนลืมมันแล้วเหรอ
สัญญางั้นเหรอ ตอนที่เจนผ่าตัดเปลี่ยนไต พี่ไปอยู่ไหน ตอนที่เจนต้องนอนพักฟื้นอยู่บนเตียง สองเดือนเต็มๆ พี่ไปอยู่ไหนมา สองเดือนเต็มๆที่พี่ไปเที่ยว สองเดือนเต็มๆที่พี่ทิ้งให้เจนอยู่คนเดียว ในเวลาที่เจนต้องการพี่มากที่สุด พี่กลับไม่อยู่ ตอนนี้ เวลานี้ เจนไม่ต้องการพี่แล้ว เจนเซ็นแล้ว พี่เซ็นชื่อซะ แล้วรบกวนเก็บข้าวของให้หมด ถ้าเจนกลับมาบ้าน เจนหวังว่าเจนจะไม่เจอพี่อีก
ไตที่เจนได้รับการปลูกถ่ายนั้น เป็นไตของพี่เอง ตอนที่เจนนอนพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาล พี่เองก็นอนพักฟื้นอยู่ที่ห้องข้างๆเจน พี่ไม่เคยเสียใจเลย ที่ได้รักเจน ได้ใช้ชีวิตร่วมกับเจน และพี่ไม่เคยเสียดายไตของพี่ ขอแค่เจนปลอดภัย ขอแค่เจนยังมีชีวิตอยู่ได้ พี่ก็ดีใจ ที่พี่ได้ทำเพื่อคนที่พี่รัก ดูแลตัวเองดีๆนะ รักเจนเสมอ และจะรักตลอดไป
สองปีที่ฉันทำบุญมา ฉันหวังว่าบุญที่ฉันทำจะทำให้ฉันได้เจอกับพี่โอ๊ตสักวันหนึ่ง
ฉันก็หวังว่าเธอจะได้เจอพี่โอ๊ตนะ เราไปหาอะไรกินกันไหม
ได้สิ
เจนนี่ นั่นพี่โอ๊ตไม่ใช่เหรอ
พี่โอ๊ต พี่โอ๊ตเดี๋ยวก่อน พี่โอ๊ตไปอยู่ไหนมา พี่รู้ไหม ตลอดสองปีที่ผ่านมา เจนตามหาพี่ทุกวัน ทุกที่ที่เราเคยไปด้วยกัน ตลอดสองปีที่ผ่านมา พี่คงลำบากมากเลยใช่ไหม พี่ถึงได้อยู่ในสภาพแบบนี้
เจนกลับไปเถอะ ตอนนี้เจนกับพี่เราต่างกันมาก เจนมีชีวิตที่ดี ที่สดใส ส่วนพี่ มันก็แค่คนเก็บขยะข้างทางอ่ะ เจนจะมาเสียเวลากับคนอย่างพี่ทำไม
พี่โอ๊ต เจนขอโทษ พี่โอ๊ตเสียสละให้เจนทุกอย่าง แต่เจนกลับเข้าใจพี่ผิด
เจนไม่ผิดอะไร เราไม่มีอะไรติดค้างกัน เจนกลับไปเถอะ
แต่เจนติดค้างพี่ไง พี่โอ๊ต ให้โอกาสเจนอีกครั้งนะคะ ให้เจนได้ดูแลพี่อีกครั้งนะคะ ทุกข์ เราจะทุกข์ไปด้วยกัน สุข เราก็จะสุขไปด้วยกัน ขอแค่มีพี่โอ๊ตอยู่ข้างๆเจน แค่นี้เจนก็พอใจแล้ว
เจน ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วนะ เจนยังเชื่อในความรักอีกเหรอ เจนไม่กลัวจะเสียใจอีกเหรอ
เจนไม่ได้เชื่อในความรัก แต่เจนเชื่อในหัวใจพี่ เจนเชื่อในตัวพี่
สองปีที่ผ่านมา ไม่เคยมีวันไหน ที่พี่ไม่คิดถึงเจน ไม่เคยมีวันไหน ที่พี่ไม่รักเจนเลย พี่รักเจนเลย
เจนก็รักพี่นะ
คุณคุณคุณทำอะไรเนี่ย
พี่ คือฉันล็อกห้องไว้อะแล้วฉันก็ลืมกุญแจ ตอนเนี้ยฉันเข้าห้องไม่ได้อ่ะ ฉันอุ่นอาหารทิ้งไว้ ฉันกลัวไฟไหม้อะพี่ทำไงดี พี่พี่ทำไงดีอะพี่ พี่ช่วยหน่อยทำไงดี
แป๊บนึง ไปกัน คุณมี บัตรแข็งๆหรือว่าเป็นคล้ายๆบัตร เอ ที เอ็ม ไหมอ่ะ
คือ ฉันลงไปทิ้งขยะใต้ตึกอะ แล้วไม่ได้พกอะไรไปเลย
ผมมีพอดี เรียบร้อย
พี่คะ เรียบร้อยแล้วค่ะโล่งอกไปทีขอบคุณพี่มากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ คราวหน้าก่อนออกจากห้องเนี่ยอย่าลืมปิดเตาด้วยนะครับ
ค่ะ
อุ๊ยคุณ
คือฉันต้องขอบคุณพี่มากเลยนะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้พี่อ่ะฉันคงเข้าห้องไม่ได้ ป่านเนี้ยไฟไหม้แน่เลยอ่ะพี่
ไม่เป็นไรครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ
พี่ซี ไหนพี่บอกว่าเข้าห้องไม่ได้ประตูล็อกแล้วใครมาเปิดประตูให้พี่อ่ะ
อ๋อ ก็พี่ผู้ชายที่อยู่ห้องในสุดฝั่งนั้นน่ะ
ผู้ชาย อยู่ฝั่งนู้น
อืม
อ๋อคนที่หน้าซื่อๆคนนั้นเนี่ยนะ ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีฝีมือกับเขาด้วย อ้าว ไปไหนอะ พี่ซี พี่
ว่าไง
พี่ซีเห็นนาฬิกาเรือนใหม่ที่ที่ฉันเอาไว้ในลิ้นชักตรงโต๊ะเครื่องแป้งไหมอะ
ไม่เห็นนะ แกเอาไว้ที่ไหนหรือเปล่า ลองหาดูดีๆก่อน
พี่ หรือว่า เป็นผู้ชายคนนั้นน่ะเขาจะ
ทำไม นี่ แกคิดว่าพี่ผู้ชายคนนั้นเนี่ย เขาจะขโมยของแกไปเหรอ
เออพี่ ก็นาฬิกาที่ฉันจะซื้อให้พี่ไก่มันหายไปอ่ะ ทำไงอ่ะ
ก็พี่ไม่เห็นจริงๆอ่ะ แกลองหาดูดีๆก่อน แล้วนี่นาฬิกาอะไรรุ่นไหน
ก็
ยามครับ
ครับ
ผม ขอสอบถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ ช่วงนี้กล้องวงจรปิดทางเข้าออกของตึกนี้เนี่ย มันเสียแล้วครับ
เรื่องกล้องวงจรเนี่ยผมแจ้งทางนิติไปแล้วนะครับเดี๋ยววันศุกร์เนี่ยเขาก็จะมาซ่อม ช่วงนี้โจรเยอะโดนงัดบ้านชาวบ้านร้องเรียนผมทุกวันเลยครับ
อืม แบบนี้นี่เอง
นี่ คุณคิวซื้อนาฬิกามาใหม่เหรอครับสวยจัง
ใช่ครับ แฟนผมซื้อให้ครับ สั่งออนไลน์มา
ครับ เออแล้ว อันนั้นถุงอะไรล่ะครับเนี่ย
ผมว่านะ คุณไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องก็ได้
นี่ ดาวพี่หาจนทั่วห้องแล้วนะไม่เห็นเจอเลย แกลืมเอาไว้ที่ไหนหรือเปล่าเนี่ยฮะ หาดูดีๆสิ
เป็นไปไม่ได้อ่ะพี่ฉันจำได้อยู่ ไหนอ่ะ อ๋อ พี่ซีฉันว่าต้องเป็นผู้ชายคนนั้นแน่ๆเลยอ่ะ
นี่ พี่เขาเนี่ยแค่มาช่วยเปิดประตูห้องแกจะไปกล่าวหาเขาได้ไง
พี่ พี่ก็ลองคิดดูสิเขาใช้แค่การ์ดใบเดียว ก็เปิดประตูได้แล้วอะถ้าไม่ใช่เขาแล้วจะเป็นใคร ไม่รู้แหละฉันจะโทรแจ้งความ
เอ้ยนี่ ดาวดาวดาวหยุดเลย แกอย่าเพิ่งด่วนตัดสินสิ ให้พี่เนี่ยถามเขาก่อนว่าเขาอ่ะเห็นกล่องนาฬิกาของแกไหม
พี่ยังจะถามอะไรเขาอีกพี่จะชี้โพงให้กระรอกอย่างนั้นเหรอ แกมาก็ดีละ
มีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ
เออ คืองี้ค่ะ ฉันขอถามพี่หน่อยได้ไหมคะ ตอนที่พี่เข้ามากินน้ำที่ห้องฉันเนี่ยพี่พอจะเห็นกล่องนาฬิกาวางอยู่ในห้องบ้างไหมคะ
นาฬิกาเหรอ ไม่เห็นนะครับ อันนี้นาฬิกาผมครับ
แล้วในถุงนี้คืออะไรอ่ะเอามาให้ฉันดูเลยนะ
ดาวห้ามแตะต้องของของคนอื่น
ไม่เป็นไรครับ ดูได้ครับ ก๊อกน้ำครับ เอ่อเมื่อกี้ผมเข้ามาล้างมือที่ห้องคุณนะครับผมเห็นว่าก๊อกน้ำของคุณเนี่ยมันน้ำมันซึมครับเหมือนก๊อกจะเสีย ผมก็เลยไปซื้อก๊อกใหม่มาเปลี่ยนให้ ถ้างั้นผมขออนุญาตเปลี่ยนก๊อกน้ำนะครับ
ยินดีค่ะ
ขออนุญาตนะครับ สนใจเป็นลูกมือไหมครับ
มีอะไร
เจอแล้ว
ก็นึกว่าเรื่องอะไร เจอก็ดีแล้วครับ
ต้องขออภัยท่านสุภาพบุรุษด้วยนะคะ ที่เข้าใจคุณผิดเรื่องนาฬิกาค่ะ ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรครับ เรื่องแค่นี้เอง แต่ว่าครั้งต่อไปเนี่ย ขอแนะนำนะครับ น้ำมันตับปลา จะช่วยเรื่องความจำ
อ๋อ
ผมขออนุญาตไปเปลี่ยนก๊อกต่อนะครับ